ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องคะจำกันได้ปะคะเนี่ย ผักที่เราปลูกไว้หว่านไว้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องก็สิจำได้อยู่ดอกเนาะค่ะเนาะเป็นการทดลองที่เราปลูกในบ้านอัน อันผักที่เอาไก่เข้ามาอยู่ในบ้านผักนะคะ พี่น้อง เบิ่งค่ะ มาอัปเดตให้เบิ่งบ่ บ่ตายเด้อค่ะ เด้อบ่ตายแถมยังขึ้นดีอีกต่างหากค่ะ พี่น้อง ที่เราคิดว่า เออ ขี้ไก่มันมันอยู่ในนี่เยอะนะคะ พี่น้องมันยังมันสดๆอยู่จั่งซี้ค่ะพอเราย้ายไก่ออกไปเห็นบ่คะเราก็มาปลูกผักเลยจั่งซี้ แล้วบัดทีนี้ไอ้เมล็ดผักที่เราหว่านลงไปนะคะ พี่น้องมันก็เริ่มขึ้นเด้อค่ะ พี่น้อง เริ่มขึ้นแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เห็นบ่คะ แต่ว่าเราอั่นหดจุลินทรีย์อั่นสังเคราะห์แสงกับฮอร์โมนนั่นรวมเนาะค่ะเนาะเพื่อให้เขาได้ย่อยทำปฏิริปฏิกิริยากับดินอิหยังซี้ล่ะค่ะก็ ก็รู้สึกว่าสิได้ผลอยู่นะคะ พี่น้องสลัดเราก็บ่ตายค่ะ พี่น้อง สลัดก็บ่ตาย แล้วก็ผักที่เราหว่านลงไปนี่ก็ ขึ้นมาเพียบเลยค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ อันสิมาหด หดเขาจักหน่อยค่ะ พี่น้องบ่ได้เข้ามาเบิ่งเขาประก็ตั้งแต่ที่ถ่ายคลิปให้เบิ่งล่ะค่ะ แล้วก็บ่ได้เข้ามาอีกใหม่เลย แล้วก็อันนี้ล่ะค่ะ เข้ามาอีกทีนึงก็โอ้โห นี่ก็กำลังขึ้นค่ะนี่ ขึ้นเพียบเลยค่ะ เนี่ยเฮาย้านว่าขี้ไก่มันมันมันเผ็ดมันร้อนมันเดิน มันสิอั่นผักเราสิบ่ขึ้น มันก็ขึ้นน่ะค่ะ พี่น้องขึ้นอยู่เด้อค่ะเนี่ย หรือว่าขึ้นมาแล้วเขาอีตาย <laughs> พี่น้องคิดว่าจั่งใด <laughs> คือสิบ่ตายดอกมั้งถ้าเขาก็ได้ลองขึ้นมาป่านนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เออเราก็ทดลองเบิ่งมันก็ขึ้นอยู่นะคะ เนี่ย ขึ้นอยู่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิอั่น อันปลูกก็ปลูกเลยค่ะเนี่ย ที่ว่ามันมีขี้ไก่อิหยังที่ว่าอยู่นะคะ ที่เราอั่น ย้านมันตาย สรุปแล้วมันก็ขึ้นให้เราอยู่เดะนะคะ พี่น้อง เนี่ย แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวเราสิมา สิรดน้ำมันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ สิรดน้ำมันอยู่ดอกค่ะมื้อนี้ นี่ แต่ว่าอั่น มันก็สิมีนี่ค่ะ มีมีมีรามีหยังอิหยังขึ้นประมาณเชื้อสปอร์ นี่พี่น้องเห็นบ่คะเนี่ย มันน่าสิไปเป็นฮอร์โมนที่เราหดไปเนาะค่ะเนาะ ก็บ่รู้ว่าเชื้อราดีหรือเชื้อราบ่ดีเราก็บ่รู้ล่ะ แต่ว่าที่แน่ๆอะผักเราขึ้น <laughs> ที่แน่ๆผักเราขึ้นอยู่นะคะ พี่น้องเอ๋ย